อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
พ่อเมสซี่โผล่ซาอุ ลือแอบคุยซบอัลฮิลาล ดีลค่าจ้างปีละ 194 ล้าน เลโอเนล เมสซี่ ยอดดาวยิงของปารีสแซงต์แชร์แมงได้รับข้อเสนอก้อนโตจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียอย่างอัลฮิลาล ด้วยสัญญามูลค่าบ้าคลั่ง 194 ล้านปอนด์ต่อปี และมีการพบว่าคุณพ่อของเมสซี่ไปอยู่ที่แดนเศรษฐีน้ำมันแล้วด้วยในช่วงสัปดาห์นี้ การเชื่อมโยงระหว่างเมสซี่กับทีมอื่นอันรวมไปถึงซาอุเกิดขึ้นมาพักใหญ่แล้ว โดยก่อนนี้มีรายงานจากสื่อสเปนบอกว่าซูเปอร์สตาร์อาร์เจนไตน์ได้รับข้อเสนอค่าจ้างปีละ 88 ล้านยูโรจากอัลอิติฮัด โดยเป็นระยะเวลา 2 ปี หรือคิดรวมค่าจ้างเป็น 176 ล้านยูโรตลอดสัญญา ไม่รวมค่าลิขสิทธิ์หรืออื่นใด ล่าสุดเป็นรายงานจากมาก้า บอกว่าคุณพ่อฮอร์เก้เมสซี่ไปปรากฏตัวที่นครริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียแล้ว ซึ่งคาดว่าเป็นการไปเจรจากับบางสโมสรที่นั่นโดยตรง อัลฮิลาลมอบข้อเสนอให้กับสตาร์วัย 35 ด้วยสัญญามูลค่าสุดโหด 194 ล้านปอนด์ต่อปี และกำลังรอคำตอบจากฝั่งเมสซี่และคุณพ่ออยู่ ด้วยตัวเลขดังกล่าวทำให้เมสซี่เป็นนักเตะที่ได้รับค่าจ้างสูงที่สุดในโลกแทนที่คริสเตียโนโรนัลโดทันที หลังจากที่ฝ่ายหลังเซ็นกับอัลนาเซอร์ไว้ที่ 175 ล้านปอนด์ต่อปีเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ทั้งนี้เมสซี่เหลือสัญญากับ PSG ถึงแค่จบฤดูกาลนี้เท่านั้น ภายหลังเซ็นไว้ 2 ปี ในตอนที่ย้ายมาจากบาร์เซโลนาอย่างเซอร์ไพรส์ในปี 2021 และดูท่าว่าจะแยกทางกับยักษ์ใหญ่แดนน้ำหอมไปเมื่อจบซีซั่นนี้ ฝรั่งเศสเรียกโฟฟาน่าติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก กองหลังจากเชลซีถูกเรียกติดทัพตาไก่ชุดใหญ่เป็นครั้งแรกร่วมกับ 2 ผู้เล่นในลีกเอิง เดดิเย่เดชองกุซือทีมชาติฝรั่งเศสประกาศรายชื่อผู้เล่นชุดลงเล่นในศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกออกมาเป็นที่เรียบร้อย ปรากฏว่ามีการเรียกนำใหม่เข้ามา 3 รายได้แก่เวสลีย์โฟฟาน่ากองหลังจากเชลซี รวมถึง 2 ผู้เล่นที่ค้าแข้งในลีกเอิงอย่างบริสซอมบ้าผู้รักษาประตูจากลอง และเคลเฟนตูรามกองกลางจากนีสซึ่งเป็นลูกชายของลิลิยงตูรามและเป็นน้องชายของมาคุสตูรามนั่นเอง ทั้งนี้ฝรั่งเศสจะลงเล่นในยูโร 2024 รอบคัดเลือก 2 เกมแรกในกลุ่ม B ได้แก่เปิดสตาร์เดอฟรองก์เจอกับเนเธอร์แลนด์ในวันที่ 24 มีนา ต่อด้วยการออกไปเยือนไอร์แลนด์วันที่ 27 มีนา ที่อาอีวาสเตเดียมในกรุงดับลิน รายชื่อผู้เล่นทีมชาติฝรั่งเศส ผู้รักษาประตู ซอมบ้า อาเลโอลา เมยอง กองหลัง ปาวา คุนเด้ เตีอเอนองเดส ซาริบา อุปเมกาโน โกนาเต้ เวสลีย์ โฟฟาน่า กองกลาง คามาวิงกา ยูซุฟ โฟฟาน่า ลาบิโอ ชัวเมนี แวตู เคเฟรนตูลาม กองหน้า อองตวนกริสมัน ชิรู เอ็มบัปเป้ โกโรมูยานี โกมอง มาคุสตูราม และมูซาดิยาบี แกรมพอตเตอร์เฮดโค้ชเชลซีใช้งานแถลงความพร้อมก่อนเจอเอเวอร์ตัน พูดถึงการจับสลากประกบคู่รอบก่อนรองแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะพบกับเรอัลมาดริดว่าพอใจจะได้สะสางหนี้แค้นเก่าที่เขี่ยพวกเขาร่วงเมื่อซีซั่นที่แล้ว สิงห์บลูโคจรมาพบกับมาดริดอีกครั้ง แต่เที่ยวนี้สลับจากเป็นทีมเหย้าก่อนเลกแรกมาเป็นทีมเหย้าในเลก2ซึ่งผลเมื่อฤดูกาลก่อนต่างสลับกันแพ้ในเกมเหย้า1-3 รวมผล 2 นัดเสมอกัน 4-4 กระทั่งมาดริดได้ประตูสำคัญจากคาริมเบนเซม่าช่วงต่อเวลาพิเศษกลุยทางเข้าสู่รอบต่อไปด้วยผล 5-4 และเป็นแชมป์ในบั้นปลาย ในฐานะคนที่เพิ่งมารับงานกลางซีซั่นนี้